ในอีกไม่ช้า ช่องของเราจะเปิดรับสมัคร Membership แล้ว ใครที่สมัครเป็นสมาชิกช่องเรา จะได้รับสิทธิพิเศษจากน้อนมาสคอตอีโมจิหน้าน้อนมาสคอตสุดน่ารักสำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิก และยังมีสัญลักษณ์ของช่องไปด้วย โดยสัญลักษณ์จะค่อยๆ up level ไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของคนที่สมัครสมาชิกเอาไว้ ระบบสมาชิกกำลังจะมาแล้วมาประกาศเอาไว้ก่อน ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ ไม่ลืมที่จะกดไลค์ใต้คลิป และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ ตามมาด้วยน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้ว ใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีบนหน้าจอในคลิปถัดไป ในคลิปวิดีโอนี้น้องมัสคอตถามว่า คนดูเปิดเทอมวันไหน ใครเปิดเรียนวันไหน บอกน้องมัสคอตใต้คลิปเลยลงไปเม้น จะเอาไปประกาศในคลิปถัดไป คลิปนี้สนับสนุนโดย Termcodgame เพจที่รับเติมเกมมากมาย และมีความปลอดภัยระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ใครสนใจไปใช้บริการได้เลย เรื่องเล่าเช้านี้ ช็อก ช็อกสุดๆ พบกอริลลาในสวนสัตว์สหรัฐติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากพาหะคนสู่ลิง
โอ้โหจะช่วยอะไรอะไม่รู้จักเลยอะไรเนี่ย
เอ็กดี
อืม อะไรเฟิร์ส
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้เรียกไอ้เพิ่มมันบอกว่าในรูปแบบเอ็กดี
ในรูปในรูปมัน
What the fuck ไอ้เชี่ยนี่
ที่ไปล่าง
นี่แกว่าจะเป็นกอริลลากันเหรอเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียนทะเลาะกันตลอดสนิทเป็นคู่หูตอนทะเลาะกันนี่เป็นเพื่อนรักกันจริงๆกูแต่งงานกันซะเลยละกันนะ
โอ้ เอ็กดีอนาคตด้วย
เสียง เมื่อกี้เสียงอะไรเออกำลังเหวออะไรอ่ะว้าวมันบ้าอะไรเนี่ย
มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้ด้วยงั้นเหรอ
โอ้ความรักไม่ขึ้นอยู่กับเพศสภาพตั้งใจเฉยๆอ่ะตั้งตัวไม่ทันนะเกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้โหพวกเองพัฒนาความสัมพันธ์มาถึงขนาดนี้ได้ไงกัน
เอ็กดีปะทะอีเพิร์ดเหรอ
กูดาบเด็กไอ้เฟิร์สดาบกางเขน
และนี่ก็คือเขาสองคนในเกม Minecraft ไปใช่แล้วมาหาเรื่องทะเลาะกันได้ตลอดไงโอ้พูดถึงเกม Minecraft คิดถึงมากเลยใครอยากให้กลับไปเล่นอยากเห็นกลับไปเล่นกดไลค์กันเยอะๆแล้วเม้นบอกเลยละกันนะ
Yes.
เราจะได้เห็นอีเพิร์ดกับ เอ็กดีปะทะกันอีกรอบ
หืมคู่ปรับตลอดกาล
คือความดาบ lightsaber โอ้ย อ่าฮะ
โดนโดนเกี่ยวแล้วโดนเกี่ยว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเมื่อเพื่อนของคุณตายแต่เริ่มราวแรก
เขาผีเกาะคุณ
เมื่อคุณได้ยินใครสักคนกำลังคุยกันเบาๆและมีชื่อคุณอยู่ในนั้น
อะไรนะ
เจ้าที่แรงมากไม่ให้ผีเข้าบ้าน
โอ้โห
น้ำมังกรนี่นะโอ้ยพอแล้วโอ้ยโอ้ยก็เลเควียมดะ ไอ้เปียกไอ้เด็กเตี้ยเปียกคาตุชาเปิด เค เอฟ ซี เร็วโกอุนเพนเซอร์ไอ้เด็กไอ้เปียกขี่คอไม่มีงานรถสั่งให้ไปเล่นไม่ได้ตังค์เปิดร้าน เค เอฟ ซี เมื่อในห้องเรียนเสียงดังเกินไป คุณที่เป็นครูเลยเอาที่เก็บเสียงมาใช้
อืมโอเคใส่แบบนี้ใช่ไหม
ครูน่าอะไรอ่ะครู
นี่เรียกว่าปืนเก็บเสียงน่ะ
ไอ้ครูจะเอามาทำอะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่าก็ทำกับพวกเธอนี่ไง
เสียงจากพระเจ้าพระเจ้าคนนี้ใจดี อีมนุษย์เจ้าอยู่ได้สิทธิ์ขอพรเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นแกต้องการอะไร พระเจ้า ผมผมผมขอขอให้สิ่งแย่ๆจงหายไปจากชีวิตพ่อกับแม่ของผมครับได้เลยเจ้าจะได้ตามที่เจ้าขอ คุณในวันถัดมาสิ่งแย่ๆจะไม่กลับมาหาพ่อกับแม่แกอีกต่อไปนี่กูลูกเลวขนาดนี้เลยเนี่ย ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะมองเราเป็นแบบไหนหรือยังไงเพราะว่าไอ้คนพวกนั้นมันไม่ได้หุงข้าวให้เราเด็ก เมื่อทีมของคุณในเกมออกหมดทุกคนและเหลือทิ้งคุณเอาไว้คนเดียวในทีม มึงนัดกันออกใช่ไหมออกพร้อมกันเลยแล้วทิ้งกูไว้คนเดียวอ่ะผู้ใหญ่ที่ควรแก่การนับถือทั้งสามคนคนนี้ก็เป็นตำนานคนแรกเมื่อเห็นภาพคุณก็รู้แล้วว่าเขาเคยพูดอะไรเอาไว้ประโยคเด็ดของเขา เป็นนักแต่งเพลงและนักเทศที่สอนให้รอดพ้นจากอบายมุขนี่ใครวะสอนให้รู้จักฟังปรัชญาคำคมข่มใจข่มกิเลส
ตะโกนหาสรรหาแต่
และคนปัจจุบันในยุคของโมเดิร์นบรรลุอรหันต์ด้วยธรรมากระตุกจิตกระชากใจ
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง
น้ำท่วม
ไม่ก็อยากจะเล่นอยู่เนาะ
น้ำท่วมก็หยุดพวกเราไม่ได้โตยังไม่สูงพอมันต้องเอาขาขย่งด้วยจะหยุดเขาได้ต้องดึงสายเน็ตเท่านั้น ตัวย่อของกลานบ้านกอกำเลยกู อา ปาทิ้งแม่ง รอ รอลอกเพื่อน บอไม่โทร บ้าไปแล้ว อาสองลาก่อนกูไม่ทำ นอ นั่นไง ครูครูเรียกตรวจ
เรียบร้อย
เปิดมาโอ้โหโล่งขาวเลยโตเป็นควายแล้วนะมึงยังไม่หัดแดกผักอีกเหรอ
เออก็มันไม่อร่อยอ่ะมันสู้เนื้อไม่ได้อ่ะยังไง
ความอร่อยและรสชาติมากๆพอกับความหายนะเว้ย อะไรที่มันดูธรรมดาธรรมดาไม่มีรสชาติมันคือคุณประโยชน์หน้าแรกไม่มีอะไรการงานอาชีพหน้าต่อไปถึงกับเออ <laughs> ใครทำน้ำหกใส่น้องอะ
นั่นสิ
กินได้ยู่หมดเลย
โอ้แกแก่เลย
กระดาษยู
หน้าเก๋ลงเยอะเลย <laughs> รีบมันระบบป้องกันความปลอดภัยกันบอทจงกดคลิกหาไอเวียดกงโซเจอร์ในป่านี้
มันอยู่ไหน
<laughs> ใครเจอบ้างกดให้ถูกกดแค่ปุ่มเดียวช่องเดียวเท่านั้นถ้ากดผิดต้องกดใหม่และเลือกรูปใหม่โอ้ดูจากตรงนั้นกูจะหามึงนี่กูคงต้องลงไปในป่าจริงๆแล้วล่ะ
โอเค
อะไรวะหมาขี้เลื้อนอยู่ในเต็นท์เห่าห้องห้อง
เฮ้อ
เราไม่ได้ดูเกี่ยวกับบอลนะถ้าเป็นพวกดูบอลนี่น่าจะมีแค้นอะนะ ใช่ไหมเราไม่รู้เพราะอะไรนะนี่แต่ดูแบบว่าแบบถ้าใครดูบอลนี่มันจะมีแบบข่มกันตลอดเลยนะ
ข่มไปข่มกันมา
ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจนะเราไม่ได้ดูบอล
ลูกมาหาแม่ที่บ้านหน่อยพอดีว่ามีญาติมาเยี่ยมมันเร็วเลยนะ
ไม่ได้ครับแม่หนูอยู่อีกบ้านหนึ่งมันไกลบ้านแม่เกินไปไม่ได้คุณแม่
แต่ว่านั้นลูกเออหลานของญาติกำลังเล่นคอมของลูกอยู่อ่ะ
ให้ไวเส้นเลือดกูจะแตกแล้ว
โอ้
แม่ง dark อยู่นั่นนะเรื่องนะ
อ่านจบนะเว้ย
ดูได้ลูกดิ
แล้วลูก เอาอะไรจะสมองลูกอะมันแปลกใหม่มากเลยพ่อ จีสันคอนดอม ใครนี่ชื่อใคร ใครตั้งชื่ออย่างนี้วะ
ใช่ของเนาะ
ใครตั้งชื่อมึงอย่างนี้อ่ะเด็ดที่เวลาเอ่อทำข้อสอบอะไรอย่างนี้นะครูมักจะบอกอะนะใช้คำของคุณห้ามก๊อปปี้มาจากหนังสือใช้คำอธิบายของคุณหนังสือบอกเอาไว้เขาตายตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ผมก็เลยใช้คำของผมเองปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นปีที่เขาตาย
The prophecy is true.
วิธีสุดช็อกหัวล้านหายได้ภายในสองสัปดาห์ล้านแค่ไหนก็ดกดำได้คลิกเลย
What the fuck
โอ้
เอาซีอิ๊วราดหัวเหรออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
มันเหมือนซีอิ๊วเลย <laughs> จินตนาการสิท่านนอนงีบอยู่บนเรือไททานิกแล้วตื่นมาอีกทีก็เจอภาพเนี่ย ก่อนจะสำลักน้ำตายแล้วก็เจอไอ้ปลาหน้านี้มาเยอะเยอะนะ นี่คือคนที่อาศัยในเมืองทาคอม
เอเคฟอร์มทางคอไปเลย
ใช่แล้วนี่คือทุกคนเนี่ยทุกคนต้องติดอาวุธวัยรุ่นเต็มเลยอะ
เฮ้ย
มองหน้าพ่อ
เฮียเนคำเว้ยพอดีผมชงเนกาแฟแล้วเหลือครับสนใจจะมาแบ่งปันกันไหม
มันก็เยอะไปนะ
รสชาติก็จะแปลกๆหน่อยครับแปลงร่างออมไม่ทริส
แปลงร่างเป็นควาย
<laughs> ใจเย็นๆอยู่คลิปติดเหลืองอีเพิร์ด
แปลงร่างเป็นควาย
อย่าพูดอย่างนั้น จำไว้ <laughs> อยู่ที่โรงเรียนอะอย่าหลับนะมันหลับวะพวกเราไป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 ถ่ายไว้ตัดต่อ โอเค
บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจ